พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาสวนอินทผลัมครับพี่น้องครับ <laughs> อยู่อำเภอโกสุมพิสัยครับ บ้านหนองแสงตำบลแพงครับพี่น้องครับ นี่ฟังบทสัมภาษณ์จากหมู่ผมครับพี่น้องครับ
บัดนี้ตัดสินใจจั่งใดจั่งว่าเอาแล้วว่าปลูกไอ้นี่แล้ววะ
เออ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยปลูกทุเรียน
บ่ครับเอ้ยทุเรียนเอามาลองซื่อๆลองลองลองเบิ่ง
เอามาลองซื่อๆ อืมลองจากต้นครับ
โอ้ยลองเป็นสิบ
ก็เป็นร้อยอยู่
เป็นสิบกว่า
เออเป็นสิบกว่าอยู่
แม่น
อืม
โน่นที่ด้านลงจอดรถแต่ทุเรียนเต็มมาเลยเอ่อทั้งพุทราทั้งหยัง
บัดนี้ตัดสินใจว่าเฮ้ย มีแรงบันดาลใจอิหยังเอาจั่งมาปลูกอินทผลัมนี่ผมอยากรู้
มันเป็นพืชที่อายุยืน
อ๋อ
แม่น
จักปีครับนี่มันมันจะให้ผลผลิต
จักปี
ให้ผลผลิต
ยี่สิบอัพ
ร้อยกว่าปี
โอ้
ป๊าดโถ
มันก็สิต้นสูง
ถ้าด้วงยังสูงขึ้นเรื่อยคือต้นตาลอ้าวต้นตาลอายุยืนส่ำใดมันก็
อืมเออ เออ เออเออเออมันอยู่ใน
ส่ำกัน
อืมนี่
สปีชีส์เดียวกัน
แม่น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 ตระกูลเดียวกันตระกูลปาล์มคือกัน
นี่คือลงทุนครั้งเดียวว่างั้นเถอะ แล้วมันก็ตายยากถูกไหม
อืม อืมใช่
ถ้ามันมันติดแล้ว
ถ้าด้วงบ่ลงก็บ่ตาย
อืม
อืม ถ้ามันนั่นแล้วมันตายยาก
พืชที่พืช
มันบ่คือทุเรียน
เอ่อศัตรูพืชศัตรูที่สิมันนี่ก็มีแต่ด้วงที่จะมากินรากกินต้นมัน
ครับ ครับแม่นถ้าด้วง
อืม
อ๋อ
เข้าต้นก็คือตายถ้าเราออกบ่ทัน
อ๋อ
ความพวกด้วงมันเข้าไปฝังในหั้นไข่ในหั้น
เออ
เกิดประชากรในหั้นจินเจาะจินจน
อืมเหมือนลักษณะเหมือนพวกพวกต้นตาลพวกต้นพร้าวเนาะเออด้วงด้วงเดียวกันเนาะ
เป็นพง นั่นล่ะนั่นล่ะครับ ด้วงเดียวกัน
อืม
ตัวพืชตัวเดียวกัน
เราต้องเบิ่งมันห้ามให้มันขยายพันธุ์เด็ดขาด
ผมสามารถเอาไปเพาะได้บ่นี่
เนี่ยพ่อ ก็
ผมสามารถได้เอาไปเพาะได้บ่
ได้เอาไปเพาะได้แต่ว่ามันได้กลายผู้หรือกลายแม่
มันสิเกิดบ่
เป็นผู้
หรือสิ
อ๋อ
หรือแม่นี่เรื่องของเจ้าใหญ่ขึ้นมาจะเป็นผู้
นั่นล่ะเออ น้ำล้างมือครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับโอ้สุดยอด
ครับ อืม
ร้อยกับสองร้อยห้าสิบ
วันนี้กล่องละสองร้อยนะครับ สีเดียว
สีเดียวสองร้อย
แต่ถ้าผสมเป็นสองร้อยห้าสิบเพราะว่าสีแดงแพงกว่านะครับ ก็เลยต้อง
อืม รสชาติก็จะหลากหลายครับ
ขึ้นเป็นสองร้อยห้าสิบ
สามร้อย
อืมนี่
ถ้าสีเดียวเลยก็สาม
อันนี้สีเดียวก็สามร้อยนะครับ
ครับแม่
นี่คือพันธุ์สีแดง
อืมแต่ไอ้นี่สองร้อย
ครับแม่
แต่อันนี้ถูกกว่าเพื่อนเนี่ยสองร้อย
อันนี้สายพันธุ์มหิเหลือง
อ่ามะหิเหลือง
มหิมหิแสด
มะหิแสด
เปรม
เบมเบม
อันนี้มหิสมแดง
แดง
ถามว่าไอ้ที่ห้อยโอ้ต้นนี้ไว้ทำไมห้อยไว้ให้คุณชิมมีปัญญากินบ่
เออ เออถ้าบ่ย่านเบาหวานกิน
เออสองกินแล้วบ่ซื้อคุณอย่างนี้กับบ่ว่าหยังครับ
เออถ้าถ้าบ่ถ้าบ่หนาด้านพ่อ
เยี่ยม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 
เออแดงบาฮีเบรม
เอ่ออันนี้ใบฮีเหลือง
บาฮีเหลืองเป็นภาษาอาหรับเนาะครับเนาะโอ้เอาเอามาจากอาหรับเบิดครับเนี่ยสายพันธุ์พวกอินทผลัมเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
ก็มี
ขึ้นไปแล้วเนาะ
หกโลเจ็ดโล
โลโลละสอง
เอาผมเริ่มจากแซงนี่เด้อ
ห้าโลก็
ร้อยอ่ะคิดกัน
เริ่มจากจันนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มี สิบกว่ายี่สิบกว่าครับ
เจ็ด แปดเก้าสิบ
คุณ
สิบเอ็ดสิบสอง
ต้นหนึ่งที่จักพัน
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบสี่แซง
แปดหมื่นต้นหนึ่ง
อืม
แซงเอิ้นแซงบ่ทะไลบ่
จัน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 
จันทร์ครับ
จันเขาเรียกจัน
จันอ๋อ
มีจันน้อยจันใหญ่
เอาตีไง
อืม
ห่อไว้เริ่มห่อตั้งแต่
เขาเอิ้น
ตี
ตอนไหนครับ
จันที่ครับ
ละพันห้า
ครับแม่น
หนึ่งจัน
เริ่มห่อตั้งแต่ตอนไหน
จันละพันห้า
เนื้อต้องมาแข่งนี่แหละครับ
โอ้
แต่งเนื้อเสร็จก็ห่อเลย
ห่อเลย
ประมาณ
อืม
ตีตีตำตำจันละพันห้า
บ่ถึงหรอกครับ
เอากลมๆเอา
เอาจันละพันเอา
พันหนึ่ง
จันละพัน
เพราะว่ามันมัน
ยี่สิบยี่สิบจันกับ
มันจะร่วง
สองหมื่นสี่
จันละพัน
สองหมื่นเออ
เออมันล่วงโยนบ่
ครับแมนครับ
โลละสองร้อยเนาะ
ได้
เฉลี่ย
ได้ปีละจักล้าน
ปีหนึ่งกับมันบ่ค่อย
มันพออยากฮู้ตรงนี้นะน่าสำคัญว่าคันส่งเฮา
เพราะว่า รายจ่ายมันหลาย
มันสิมาจอบเฮานั่นน่ะ
ปีกาย ปีกายเก้าแสนกว่า
อืม
ค่า
อืม
เอามาฮอดล้านตัวนี้
จัดการในสวนนี่ดิ
อืม
ค่าจัดการในสวน
อืม
รายจ่ายหลาย
อืม
นี่ครับเปิดให้เบิ่ง
อืมเปิดแล้ว
ตอนนี้มันต่ำมันน่ะมันสูงมันขึ้นเปิดบ่ได้
อืม
อืมอืมบัดนี้เปิดให้ชมแล้ว
ครับต้องใส่นั่งร้าน
อาอาอายุส่ำกันบ่นี่
ไอ้ต้นนี้เป็นน้องกันสามปีครับนี่หกปีครับตัวนี้
อันนี้อายุหกปีต้นนี้ อ่าเดี๋ยวนี้เปิดให้ชม
แต่ว่าเขายังบ่ทันได้แก่จัด
เพราะมันเตี้ย
ผมจะลองชิมดู
อ่าชิมดูนะครับอร่อยไหม
อ่า อายุอายุยังพันได้
วิธีกินอินทผลัมต้องกัดต้องกัด
วัน
ด้านข้าง
ขวางนะครับด้านข้าง
อ่า
วันที่หก
อ่าตัดตัด
เฮ้ย
แนวด้านข้างนะครับ
ประมาณวันที่หกเดือนหน้า
หกเดือนหน้าจังค่อยสิเก็บได้เห็นบ่คะอันเปิด
แม่นครับแม่น
สุดยอด
นี่แสดงว่าพร้อมแล้ว
สุดยอดนี่คือกินบ่ฝาด
บอครับเปิดให้ถ่ายรูป
วิธีกินกินด้านข้างกัดด้านข้าง
ยังบ่ทันถึงอายุยังพันได้
มันมาถึงบ่ เอ
อ๋อถ่ายใช่ไหมสัน
อ
อีกวันที่หก
แม่น
ถ่ายหั่นพอหลองเราถ่าย
มาเริ่มวันที่หก
อ่ะอ่ะเอาพอ
พอ
ขึ้นไป
ไทยไทย
พอหลองเราถ่ายภาพเคลื่อนไหว
ถ่ายภาพขึ้นไปถ่ายวิว
ไทยไทยผัดนี่
บอครับ
อันนี้คือพื้นนาเก่า
เอาเอากันแท้เอากันแท้ออก
อันนี้อยู่อำเภอโกสุมแม่นบ่ครับนี่
แล้วก็ปรับเรียบ แม่นครับ
บ้านบ้านหยัง
บ้านหนองแสงตำบลแพง
อ่าบ้านหนองแสงตำบล
อำเภอโกสุมพิสัย
บะตำบลแพง
บ้านแพง
ครับแม่น
ตำบลแพง
เอ่อตำบลแพงสับคำเดียว
ครับแม่น
เออบ่มีบ้านแพง
ครับแม่น
ตำบลแพงบัดนี้
ตำบลแพง
อ๋อส่วนใหญ่เขาส่วนใหญ่เขาคือเอิ้นบ้านแพงกัน
อำเภอโกสุม จังหวัดมหาสารคาม
ซื้อบ้านหรือซื้อเนี่ยนะครับบ้านแพงบ้านแพง
เจ้ แต่ว่าตำบลนี่คือบ้านตำบลแพง
ครับตำบลคือตำบลแพง
เออ
อ๋อ
แพงแพงคำเดียว
พะพะย่างเดียวเออพะย่างเดียว
อ๋อ
อันบรรถามว่า
บ่แม่นว่าตำบลบ้านแพงเนี่ย
เออเออ
คนงาน
ตำบล
เออเออ
เพิ่นเฮ็ดอิ
อืม
แพง
หยังค่ะนั่น ใส่ปุ๋ยบ่ เพิ่นใส่ปุ๋ยเฮ็ดตัดน่ะ
อ่าสางหน่วยครับ
ดังว่าชื่อ
สางเอาลูกล่วงออก
เอาลูกล่วงออก
เนี่ยมันจะมันเน่ามันติดกันเน่า ครับสีแดง
สิพาไปเบิ่งเอ่อพันธุ์สีแดงนะครับ
ครับแม่นใบฮีแดงครับ
อ๋อ พันธุ์พันธุ์สีแดงนี่มันมีโดนยังผมคือเขาก็รู้มือบ่กี่มือมานี่
ฟันสีแดงกับเขามาโดนเลยเด้ใบฮีแดงกับเขามา
เขามาพร้อมกันเด้ตีกับสีเหลืองนี่
แม่หลังหลังอยู่ครับหลังอยู่ประมาณสองปีสามปีครับ
โอ้หลังอยู่
แต่ว่าสีแสดผมก็เห็นผมก็ได้
ครับ นั่นแหละเขาก็เห็นสี
โอ้อันนี้อันนี้ปลาช่ำตัวนี้
ครับแมนมีซ้ำ
เอ
มีมี
อ
มามามาขอทายนี่เลย
มีอันตอนครับ
ขอถ่ายขอถ่าย
อ่ะไปถ่ายก่อน
ขอทายเอาเอาไปแบกไปแบก
เจ้าวิดีโอติ
พันเบมครับหน่วยสีสมครับพี่
กรอบนุ่ม
ไม่
น้องครับหวาน
มัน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 น่ะคือยังกินอัน
เป็นตะนายครับพี่น้องครับ
อืม
ที่กินหยัง
นี่ครับ
คือจังอันแม่ต้อยซื้อมานี่
ฝนตกที่หนาฝนชุกฝนหยังที่ฝนหึ่มมันโตะมันแตก
อืม มันติดกัน
อืม
ถ้าเฮาบ่เซ็ตออกมันก็สิชื้นเฮ็ดให้หน่วยดีแตกไป
อืมมันเกินคือล่า
อ๋อเอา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 ผ้าเอาผ้าขนหนูมาเช็ด
นำ แม่น
อืม
อืม
เช็ดทำความสะอาดมัน
ครับเซ็ตให้
อืม
ถ้าเราไม่เช็ดมันจะเป็นอะไรนะครับ
มันแห้ง ขึ้นล่าครับ
มันขึ้นล่ามันมันชื้นฝนตกกันมาเนี่ย
อืม
ขึ้นล่าผ่านหน่วยอื่นไป
เกิดเกิดจากฝนใช่ไหม
จ้า
อืม
ถ้าถ้าถ้าบ่หนาฝนก็บ่ได้เช็ดยาก
มือโยก
อืม
โอ้อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ไปหาหมอนี่น้ำตาลขึ้น
เกิดจากฝน ลงเลือกเบิ่งอย่าไปกินเนื้อเน่านะพ่อมัน
มาขึ้นหรอกจ้ามันเป็นมัน
อืม
สม
เป็นรสน้ำตาลอยู่จ้านี่
อืม
ชิมเนี่ยกับตาไหนได้กินของเรา
ท้องเสีย
บ่หนาวห่วยมันสุก
เออคือน่ะคือมันแห้งน้ำตาลมัน
มันสุกนี่
อืม
เออ
ถามมันเน่าซิเบิ่งมันสิ
แม่นบ่แต่มันนั่นนี่สมๆดอก
ขมขมสมๆดอก
เนี่ยซิมเบิ่ง
เจ็บ
พันธุ์นี้เป็นพันธุ์อัมเอสดาฮาน
เอาลองซิมมึงลองซิมเบิ่งพันนี่แม่
นี่ครับ สังเกตสี
ขอบคุณค่ะ
สีจะออกสมกับเหลืองเนาะ
ลองซิมเบิ่งพันนี่บัดนี้
บ่บ่คือจังอันต้นนั้นแม่นบ่
อันนั้นเบม
บ่คือกันครับ
อันนั้นเบมเนาะ
น่าจะกรอบกว่าเบม
อ๋ออ่าเบมอันนี้อัม
อันนี้อเมด
อัมเอส อัมเอสดาฮาน
ดาฮานครับ
ดาฮาม
อืม
ดาฮาน
แต่ละพันธุ์มันก็มีเสน่ห์ของ
ดาฮาน
ครับ
มัน
นี่ครับพันธุ์นี้ครับ
ครับ เอกลักษณ์ของแต่แต่ละสายพันธุ์
ตอนนี้ถือว่าเป็นสี่พัน อืมเอกลักษณ์ของแต่ละสายพันธุ์
ครับ
ครับนี่อันนี้หวานบ่
อันนี้ก็หวานครับ
ออกหวาน
ครับแมน
ครับ ซื้อมันเป็นซื้อจังสี่แปลว่ามันมาจากไสครับ
ลองชิม
มาจาก
นี่รหัสหนึ่งสองหกครับ
เออนั่นแหละมันมาจากประเทศใด
มาจากอาหรับเอมิเรตส์
โอ้มาจากอาหรับอาหรับอเมริตนะครับพันนี้นะครับ
โรงแรม ยูเออี
ทำจาก
ไต้หวัน
ไต้หวันครับมาห่อ
ครับเป็นกันน้ำ
ครับ ผลิตจากไต้หวันแต่มีตัวแทนจากประเทศไทย
อือฮึ
เป็น dealer ส่งเข้ามาครับ
อืม
คนงานก็จะทำการเช็ดเอาไอ้นี้ออก แล้วก็เช็ด
เช็ดเช็ดความชื้น
นี่เนี่ยมาดูขั้นตอนเปิด
นี่นี่นี่มาดูขั้นตอนนี่
อืม
ตอน
อืม
นี่เปิด
บิดออก
ครับ
เปิดเช็ดใช่ไหม
อันนี้เปิดเช็ดครับ
อืมเปิดเช็ดไม่ให้มันเน่าไม่ให้มันเกิดเชื้อรา
ลูกเอ่อลูก ครับ
เขาจะบังค่ะ
อืม
มีหน่วยสุกบ่
อืม
เขาเปิดอัน
บ่มีหน่วยสุก
เขาเปิดอันนั่นได้บ่คะ
อืม
อะ
เขาปลูกพืชอื่นเสริมได้บ่
นี่ที่โกสุมนะครับ
ปลูกเสริม บ่ได้ครับเพราะว่าตรงนี้มันต้อง
บ้านแสง
ต้องการสังเคราะห์แสง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตำบลแพง
อื ม
มีห่มบังบ่ได้
อำเภอโกสุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ
เออห้ามเอาต้นอื่นมา
เครื่องปลูกผักกันเด้ปลูก
สวนนี้ประมาณสิบไร่ครับ
เตี้ย
อ่า
ระบบน้ำของมันจะเป็นยังไง
หวาน
ให้จังได
อ๋อผมผมใส่ไอ
มันจะหวานละมุนไง
้
ส่วนนี่กินจนเบื่อเนาะนี่
ระบบออโต้ตั้งตั้ง timer switch ไว้ใ
ไม่คือเราไม่ได้เคี้ยวเปลือก มันเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่า
เอ่อ
ห้มันหดเอง
มันจะสิ้นไปเนี่ย
ลดลดเอง
ช่วงช่วงหน้าแล้ง
เอ่อวันวันยังไง
นิ่มนี่เอาลองดู
มือละชั่วโมง
มือละชั่วโมง
เอาเลย
ทุกวัน
เรามาคำนวณน้ำที่ออก
มันสิมันละเมียดเลยว่าเถอะไป
ต่อต้นนี่กระจายจากหัวสปริงเกอร์นี่ก็คือต้นหนึ่งประมาณ
มันจะไม่มีเปลือกผสมไง
สองร้อยถึงสามร้อยลิตรต่อต้นต่อมือ
พวกมันหนึ่งมันหยังไปสิเนาะ
สองร้อยลิตร
มัน
แมนต่อต้นต่อมือ
ต่อต้นให้มันออกมาจากหู
แมน
ท่อเนี่ย
แมน
ไหลประมาณหนึ่งชั่วโมง
แม่น
ก็เลยสองร้อยลิตรต่อต้นต่อวันเหรอ
แม่น
เห็นผลผลิตเขาเจ้าได้
แม่นครับ รดทุกวัน
อืมลดทุกวัน
ผลผลิตแล้ว
ครับ
อันนี้คือหน้าแล้ง
คือการปลูกใหม่ๆเนาะ
หน้าแล้งหน้าแล้ง
หน้าฝนทั้งที่ลดบ่
หน้าฝนนี่ปล่อยเลยครับ
หน้าฝนนี่บ่ได้เฮ็ด
บ่ แม่น
บ่ได้บ่ได้เสียน้ำแต่ว่าอันนั้นคือหน้าแล้ง
สองร้อยลิตรบ้านเฮาบ่ครับนี่
แล้วบัดแรงน้ำไม่ใส่ครับบัดนี้
พม่าเขมรตัว
<laughs>
แรงแรงน้ำไม่ใส่ครับบัดแรงน้ำเฮาเฮาขุดซาบ่
น้ำบาดาล
น้ำบาดาลเฮาขุดน้ำบาดาลครับผม
อันนี้ก็บ่อบาดาลนี่นี่ข้างหลังนี่นะ
อ๋อ
อันเลยสูง
โอ้นี่คือถังน้ำสูงๆเราทำจากน้ำบาดาลนะครับเนี่ย
ไม่ผมเดี๋ยวผมจะกลับเขมรส่งคืนนั่นแหละ
ข้างบนก็เป็นบ่อ
อ่า
เป็นบ่อน้ำครับ
อันบาดาลนี่มันเป็นน้ำกระด้างบ่คะ
ข้างบน เหนือไปนั้นคือ บ่อน้ำ
นี่ยังบ่ทันเป็นแต่ว่าอนาคตบ่แน่
สูบขึ้นไปถังแล้วก็ปล่อยลงมา
ก็สิเริ่มไฟไปเรื่อย
นะครับ
ยังมื้อแรกก็กลับเมื่อนอนบ้านเจ้าของ
วันละชั่วโมงต่อ ต่อวันนะครับ
อันนี้ใส่โซลาร์เซลล์
อื
สูบ
ม
ต้นหนึ่งประมาณสองร้อย
ถือว่า
เราจังเอา
ลิตร
ถือว่าฝน
สา
ต่อวัน
ฝนดีป่ะครับปีนี้
ปู
พันธุ์ซัก
นอน
กลูนะครับนำเข้าจากอิรักนะครับก็
ตกต้นเท่าไหร่คะเวลาเขานำ
ลูกส
อันนี้ผีม
ม่วงสีแดงนะครับ
ไปสั่งเขาเขามาต้นนี้
สีแดงเข้มนะครับอันนี้ก็อีกพันหนึ่งครับนำเข้าจากอิรักนะครับนี่
เอามาสองต้นแล้วมันหลายต้นหนึ่ง
รสรสเป็นยังไงครับเวลากินรสอย่างรสเป็นยังไงครับนี่
แต่ว่าต้นนี้นี่เป็น
รสชาติ
นี่นี่นี่ดูผมครับ
เวลากิน
เป็น
หวานไหม
ผมกำลังจะกินหมากสุกครับ
เป็นนอเอาจากต้น
เออหมากสุกของ
อันนี้ลูกสุก ผมจะเอาเปลือกออกแล้วมันจะมีความรู้สึก
นึบครับ
เนืบ ละเมียด
เป็นไง
ถ้าพูดถึงเหมือนเรากิน
คาราเมลอ่ะ
มันคล้ายๆกล้วย
มันเผา
อืม
คล้ายๆมันเผาคล้ายๆกล้วยตาก
อืม ใช่
หอมไหม
สุดยอดเลยเพื่อน
กล้วยตากแล้วเอาไปทุบไปบด
นี่นี่อันนี้ก็สุก
อืมลูกสุกมัน
อ๋อหน่วยนี้คือสีมันเสียงสี
จำนี่เลยเนาะเขาไปเฮ็ดไอ้ มันอบแห้ง
อืม
ครับแม่นเอาไปอบแห้งอะไรเก็บ
อันนี้คือพันธุ์ซักกลูจากอิรักนะครับ
บ่ต้องใช้
นี่คือการตอน
ส่วนใหญ่เขาจมให้ผม ว่า
อินทผลัมนะครับ
แพงคือปล่อยจองนอถือแท้
ตอนเสร็จแล้วมีรากมีอะไรแล้วก็
มันหลายผมเลยใส่เอา
เอาไปปลูกได้เลยเอาไปขายได้เลยครับ
บ่หน่อย
เอาไปขายใครจะต้องการพันธุ์นะครับนี่คือการตอนนะครับการขยายพันธุ์นะครับรอบต้นเลยนะครับห้าต้น
หน่อย
ผมจะถ่ายให้ดูรอบต้นเลยนะครับ ได้ห้าต้นนะครับนะ ขายเฉพาะต้นพันธุ์ก็รวยแล้วครับ
นี่ครับของแลบ
นี่คือการ
ของอาหรับ
ตอนอินทผลัมนะครับ
ตะวันออกกลาง
มันออกมันมันแบบเอ๊ะมันมีเสน่ห์อะ
การตอนมากเลยนะครับตอนไปขายนะครับ
มีเสน่ห์กิ่งเขาเอิ้นตอนนี้ยังนี่
ตอนตอนนอตอนนอ
ตอนนอตอนนอ
ตอนเนาะ
ตอนนอ
ตอนนออะอะอะอายุเท่าไหร่ครับนี่
จากต้นน่ะเมื่อกี้ใช่ไหม
พ่อแม่มันเหรอครับ
อ๋อ
สี่ปีห้าปีครับ
อืมหมายว่าต้นใหญ่มันสิแตกหน่อออกมาเลยเขาก็เขาก็ไปตอน
แม่นเฮาก็มาตอน หากเขาออก
ตอนแล้วเขาก็มาเอ่ออนุบาลไว้
แม่น แม่นครับนี่นี่
ตอนนอ
อื
นี่หาก
อืมไปตัดตอนนอถ้ามันมีหักแล้วฮะตัดออกมามันบ่
ม
ซุ่มนี่มีออเดอร์แล้วมันบ่นี่
อ๋อมีออเดอร์แล้ว
นี่แล้ว
อ๋อ
อันอันนี้อันนี้ถือว่าสิตายหรือเป็น
อ่ะ
อันนี้ผมช่ำอันนี้ผมแซว
ยังไงครับนี่ โอ้ช่ำ
เพิ่งเพิ่งเอามา
มาช่ำอันนี้บ่ได้ตอน ผม
อืม
อ๋อ
ลองช่ำเหมือนกัน แต่มันติดปีหนาปีหนาติดเลยแหละ
โอ้ชำเองโดยโดยไม่ใช่ตอนหน่อ
แมนนี่
อืม
อันนี้ตัดมาชำเลย
อืม
ที่นี่ขายขายหนอจังไดนี่ท่อละท่อไหน
ขายขายนอ
นอละสามพัน
นอละสามพัน
หน่อละสามพัน
ครับผม
ครับ
โอ้เนี่ยนะนี่ก็นี่ก็ไล่ได้อีกตัวหนึ่ง
อันนี้พร้อมพร้อมส่งเลยบ่ครับนี่
ยังยังต้องรอปลายฝนครับปลายฝนต้นหนาว
โอ
โอ
รอ้เดือนพฤศจิกาไปแล้วครับ
้ต้องต้องปลายฝนเขาถึงมาเอา
ประมาณพฤศจิกา
เอาเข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 าสิบ่ปลูกช่วงฤดูฝนติ
พฤศจิกา
บ่ปลูกฤดูฝนบ่ดีเด้ครับ
มันมันสิเฮ็ดให้
หากเนา
โอ
อื้ ม ต้องต้องต้องเอาฤดูฤฤดูแล้ง
เพราะจังได๋เขาก็ควบคุมน้ำเขาอยู่
อ่า
อืม
แล้ว
ปลายฝนต้นหนาวพอดี
อืม
ปลายฝนต้นหนาวคือเดือนพฤศจิกา
ช่วง อ่า
ตุลาพฤศจิกามาเอาไปปลูก
พืชมันกำลังเจริญ ครับปลายฝน
อืม
อืม
ต้นหนาวช่วง
อืม
เจริญ
ครับครับ
บัด
ขอบคุณมากนี่สุดยอดครับ
บัดนี้ถามว่าการเอาไปปลูกนี่ มันก็ต้องไปผสมเกสรให้
นี่คือการปลูกอินทผลัม
โดยคนซอย
คือเก่า
ถามว่า
เวลาเขาออกจันทร์
ถามว่าปล่อยให้มันเกิด ธรรมชาติบ่บ่ได้
บ่ติดบ่ติดแม่นครับบ่ติดหน่วย
บ่ติด อ๋อ
อืม
ต้องผสม
ต้องดูแลเลี้ยงดู
ต้องผสม
ครับ
ใช้ปุ๋ย
ต้องเอาตัวผู้ไปนำแต่
ตามสูตร
ต้องแม่นต้องปลูก
คือจั่งใด
มอไซค์ก็ต้องไปหาเกสร
ตัวผู้ไปนำเราประสานเนาะก็ครับ
มามาโพยโพยคือยังบอกวงมันเฮ็ดน่ะ
มันผสมข้ามสายพันธุ์ได้
พอวงมันเฮ็ดพอวงมันเอาตัวผู้มา
โอ้
สั่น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 
ใช่ครับใช่
เอ อ
เกเกสรนี่มันจำเป็นต้องเป็นเกสรของมันโดยตรงไหม
บ่ครับได้ทุกสายพันธุ์
อื
ได้ทุกขามได้
ม
ผสมข้ามได้
จาก
ทำได้ทุกสายพันธุ์
สีเหลืองเป็นกับสีแดงจังสิกับเบมจังสิก็ได้ป่ะ
ได้ ได้
แต่ว่ามันก็สิเกิด
แต่ว่ามันจะออกสีใดบ้างนี่
อ๋อเป็นต้นแม่
พันธุ์ประดับมากก็ได้
เออมันก็สิเกิดตามสายพันธุ์แม่
แมน
โอ้สายพันธุ์แม่คือสายพันธุ์ต้น
อ๋อ เออสายพันธุ์ต้น
แมน
อ่าแต่ว่าเกสรตัวผู้อะไรก็ได้
เกสรตัวผู้แค่ซอยเขาติดผลเฉย
ผู้นี่ผู้ยังก็ได้
อืม
หน่วยติดหยัง
ตัวผู้เนี่ยอ๋อ
คล้ายคล้ายว่าตัวต้นผู้นี่อาจจะเป็นตัวเร่งน้ำเชื้อ
มีเชื้อแต่
<laughs>
เออมีเชื้อ
ว่าเวลาออกมันออก
ออกมันก็
สายพันธุ์หลัก
สายพันธุ์หลักของแม่
แม่
สายพันธุ์หลักคือแม่
เออ
อ๋อสุดยอดครับ
เออ
ขอบคุณมากครับ